Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เรามาเล่นในด่าน ราชินีอาวุโสนะครับ ก็คือเจ้า ไอ้ผึ้งที่เป็นทาสซากอะทุกคน แล้วด่านแรกคือใช้แมวได้แค่แถวเดียว รอบนี้ผมก็เลย ใช้แมวเซตนี้นะครับ มีแมวส่งของนะ แต่บอกเลยว่าด่านนี้ตัวหลักๆก็คือแมวซูชินะครับ ที่ช่วยนะ ตัวหลักๆเลยอะแล้วก็จะใช้สองตัวนี้ก็คือแมวมือปืนซุ่มยิงครับ ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ข้างบน แล้วก็จะมี ไซเบอร์พลังนะครับ กับอิซานากิ ใช้เซตนี้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นด่านที่ทำให้ผมหัวร้อนมาก อ่า เพราะอะไร เพราะว่าผมใช้แมวเศรษฐีแล้วก็มือปืนซุ่มยิงไปเยอะมากๆ ตอนนี้ณปัจจุบันที่เล่นอยู่ก็คือมือปืนซุ่มยิงเหลือศูนย์ครับ จากร้อยหนึ่งเหลือศูนย์ โหดมาก ใช้โหดมาก ใช้รวมๆอ่ะนะ ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ใช้แค่ด่านนี้นะ <laughs> หมายถึงว่าใช้รวมๆแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีเวลาว่างผมต้องไป เล่นด่านบัณฑิตสู้ๆครับ เพื่อที่จะไปสุ่มสล็อตนะ ตู้ ลัคกี้แคปซูลเอามือปืนซุ่มยิงสักหน่อยนะ เพราะตอนนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวจะไปเล่นด่านยากๆแล้วไม่มีเวลาเล่นอะไรแบบนี้ ไม่มีมือปืน ช่วยนะ ด่านนี้ยากตรงไหน ยากตัว หนึ่งเลยก็คือราชินีผึ้งตีไกลมาก อืม แต่ถ้าเราออกจากระยะการโจมตีของราชินีผึ้งก็สู้ได้อยู่ นะ แต่มันก็จะมีไอตัวแดงนี่แหละ ไอตัวแดงเนี่ย ไอตัวตัวกินมดสีแดงเนี่ยนะ ตีไกลมาก แล้วเหมือนจะตีติดสโลว์ด้วยนะ มีโอกาสตีติดสโลว์ แต่ว่าเราก็โดนไอตัวนี้ด้วย โดนอ่าราชินีผึ้งสาบเนี่ย เห็นปะพอสาบแล้วเนี่ยมันจะทำให้ ไอเอฟเฟกต์แมวของเราอ่ะมันไม่ติดครับ ยกตัวอย่างเช่นซูชิมันสามารถทำให้ เอ่อ ลด ลดทอนการโจมตีจากธาตุสีแดงใช่ป่ะ นี่เจอไปเลยเจออิซานากิมาไหน เฮ้ยแต่มันก็มีแมวบางตัวที่ไม่โดน เขาเรียกว่าอะไรนะไม่โดน สาบใช่ไหม เราต้องใช้แมวตัวนั้นบ่อยๆนะ เพราะว่าหลังๆมาเราเจอทาสซากเยอะมากๆครับ ยิ่งกระรอกเนี่ย กระรอกนี่แทะไวมากเลย ป้อมแป๊บเดียวแทะป้อมแตก หมาก็ถึกเหลือเกิน เอาสิมา ถ้าถึงป้อมแบบนี้เราก็มีโอกาสชนะอยู่มั้ง แล้วอีกอย่างก็คือ เห็นป่ะ แมวซูชิเราไม่โดนสาป พอไม่โดนสาปก็มีโอกาสที่จะทำให้ธาตุแดงมันลดพลังการโจมตีไปอ่ะ อืม จะ จะรอดไหม อุตส่าห์ดันไปเกือบจะโดน เกือบจะไอ้นี่แล้วนะ เกือบจะ ถึงป้อมแล้วเนี่ย โดนมันดันกลับมาอีกแล้วเนี่ย แล้วดูคูลดาวน์กันแบบนานนาน ผมว่ามือปืนซุ่มยิงไปอีกรอบเนี่ย โดนแทะตุยก่อนมา ปิ้ว นั่นไงว่าแล้วเชียว มันดันกลับมาอีกรอบแล้วครับ ตกคงต้องรออิซานากิแล้วอะ แต่ดีนะว่าเงิน เงินเยอะอยู่ คือถ้าอิซานากิ คูลดาวน์เสร็จก็คือสามารถเรียกอิซานากิได้เลย อะไร อิซานากิผมมาแล้ว และอิซานากิคือไม่โดนสาปด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอผี ปล่อยผีเลยนะ อืม นี่ โดนชะลอด้วยเป็นไงเรา เอาหอกไปกิน อือหือ มันก็โจมตีไกลไกล เออ โอเค เอ้ย เหลือราชินีซากตัวเดียว สบายแล้วแบบนี้ บอกเลย เพราะว่าราชินีซากมันโจมตีไกลได้อย่างเดียว แต่ว่ามันโจมตีระยะใกล้ไม่ได้ เย้ นี่แต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแบบด่านออเดิร์ฟอะ มันยังมีด่านจริงอีกด่านนึงครับ รู้สึกว่าด่านนี้น่าจะปลดล็อกร่างจริงของแมวตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แมวพิเศษหรือแมวแรสักตัวนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนจบ เพราะผมจะเล่นชนะด่านพวกนี้ให้ได้ เออ ไปลุย ไปเหลือสิบเอ็ดนะตอนนี้ แมวมือปืนซุ่มยิงเหลือสิบเอ็ด แต่ปัจจุบันคือเกลี้ยงไปแล้ว ราชินีควีนบีลุย ใช้แมวเซตนี้นะครับทุกคน โอ้มิสฝูง มาเป็นฝูงแบบนี้ต้องใช้ ถ้าไม่ตีติดเวฟก็ต้องใช้ แมวส่งของอ่ะ โอเค มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันมีบาเรียด้วยนะ มันเหมือนบาเรียของไอ้นั่นน่ะอะไรอะ เหมือนโล่เหมือนบาเรียของ ของเอเลี่ยนน่ะแต่มันเป็นสีเขียวอะ โห คานิวะนี่โจมตีเวฟนี่ ไม่ได้เอาแมวปลาหมึกมาไม่รู้ว่ามันตีขนาดนี้ เออคานิวะปิวไปแล้วครับ ต้องจัดการตองยองได้อยู่ ตองยองโดนสาบไหมอะโดนสาบด้วยเหรอ เอาละเออ เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสชนะ แหมพอชนะหอคอยนรกชั้นสามสิบมานี่คือแบบ ทุกด่านมันจะง่ายแบบนี้ไม่ได้นะ ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แล้วด่านนี้ผมไม่ได้แมวใช้แมวมือปืนส้มยิงด้วยนะผมใช้แค่แมวเศรษฐีนะครับ อย่างน้อยๆก็คือให้เงินมันขึ้นไวหน่อย เฮ้ยมันแล้วเราจะเจาะไอ้ไอ้นี่มันยังไงอะ เห็นว่าน่ะมันเอ้ยอ้าว อ๋อราชินีผึ้งตายก็คือโล่แตกเลยเหรอ อ่าแบบนี้ชนะแน่นอนทุกคนได้ร่างจริงแมวใหม่แล้วครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นแมวตัวไหน เออ มีคนเชียร์บอกว่าให้ให้ให้เล่นด่านหอคอยนรกยาวไปเลย ไม่น่าไหวนะขนาดชั้นสามสิบกว่าจะเล่นแบบชนะมาได้ก็ใช้ระยะเวลาในการเล่นค่อนข้างนานเหมือนกันนะเกือบครึ่งชั่วโมง โอเคเรียบร้อยครับปลดล็อกร่างจริงแมวตัวไหนเอ่ย แมวสลาม เฮ้ย อยากรู้อยู่แล้วว่าร่างร่างจริงแมวสลามมันเป็นตัวอะไร เดี๋ยวนะ อ่าอัปเกรดแมวสลาม ร่างสองมันเป็นแมวแมงกะพรุนใช่ไหม ร่างสามเป็นตัวอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย นี่ทะเล หึ ขนม จีบเจลอ๋อ คล้ายๆกับไอตัวนั้นใช่ไหมไอกัมมี่อ่ะตัวนั้นอ่ะ แมวกัมมี่ที่ผมบอกว่าอยากได้ <laughs> แน่ๆเลยอ่ะมันก็คือแมวเจลลี่แมวกัมมี่อะไรแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยแต่เวฟน่าจะแรงน่าดูนะเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะบ๊ายบาย
คนคนนั้นไปหลบอยู่แถวไหน โปรดออกมาพาฉันไปที่ที่มีความสุขที่อยากจะพบกับสิ่งใหม่ๆช่วยได้ไหมคนดีพาฉันออกจากจุดนี้ฉันทรมาน